ช็อกนางเอกสาวถูกตัดต่อรูปโป๊จูนนาตาชาโกรธนมเล็กไป เผยเคยโดนหื่นขอซื้อกางเกงใน ขอมีเซ็ก โดนอีกรายกับนางเอกสาวจูนนาตาชามณีสุวรรณโดนเว็บลามกตัดต่อรูปโป๊เจ้าตัวรู้สึกขำๆ เพราะตัดต่อไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ แถมรู้สึกโกรธที่ตัดต่อหน้าอกเล็กเกินไป เผยก่อนหน้านี้มีหื่นแชทมาขอซื้อกางเกงใน รวมถึงขอมีเซ็ก ยืนยันไม่คิดฟ้องเสียเวลาทำมาหากิน โดยสาวจูนเปิดใจว่าตอนที่มีคนส่งภาพมาให้ดู ก็รู้สึกตกใจค่ะ เอ๊ะ เราไปทำอะไรมานี่ ทำไมหน้าอกเล็กจัง มันรู้สึกขำมากกว่าค่ะ ตายแล้วเราโดนกับเขาด้วย ปกติพวกเว็บโป๊จะตัดต่อรูปนางเอกดังๆ ถูกไหมคะ แต่สำหรับจูนยังไม่ดังขนาดนั้นเลย มาตัดต่อรูปเราทำไม ใครจะรู้จัก แถมเข้าใจเลือกภาพหน้าจูนด้วยนะ ได้ฟีลเหมือนถ่ายโป๊เองเลยล่ะค่ะ ถามว่าเป็นภาพตัดต่อไหม ชัดเจนขนาดนั้นตัดต่อแน่นอนค่ะ ลำตัวก็ไม่ใช่จูน หน้าอกก็เล็กกว่าตัวจริง หน้าขาวขนาดนั้น และรูปใบหน้าที่เขาเอาไปตัดต่อ คงไปเอารูปที่จูนถ่ายลงไอจีนานแล้ว จูนมีรูปจริงอยู่นะ ไม่ใช่รูปโป๊ยังไม่คิดฟ้อง เพราะจูนมองว่าเสียเวลาขี้เกียจฟ้อง จะฟ้องใครยังไงล่ะ พวกเว็บโป๊เห็นว่าเป็นเว็บต่างประเทศอีก ไร้สาระค่ะ คนดูเขาก็รู้แหละว่ามันเป็นภาพตัดต่อ เอาเวลาไปทำมาหากินดีกว่า ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตปกติ พวกโรคจิตเขาก็เก่งเฉพาะในโซเชียลเท่านั้น ในชีวิตปกติก็ไม่เคยโดนใครมาลวนลามนะจ๊ะ อีกอย่างจูนก็ไม่ได้ไปเที่ยวที่ไหนที่มันเสี่ยงๆด้วย ก็เลยไม่ต้องระวังตัวอะไรมาก